สวัสดีครับผมกินเที่ยวเฮบาย joe channel พอๆกับโจมือนี่9 โมงเช้ายินดีต้อนรับทุกคนที่เข้ามารับชมช่องที่มีแต่ความสุขสนานฮาเฮและก็ความแซ่บครับ มื้อนี้โจมีหอยนางรมสดครับผมนี่ หอยนางรมสด วันนี้เราจะมายำหอยนางรมสดกับมะระ กรอบๆเลยนะครับ <laughs> มาพอๆกับไอ้โจจะมีความแซ่บมาฝากนะครับ มาเดี๋ยว ไอ้โจที่พามายำเลย เพราะว่าท่านผู้ชมเขามารับชมแล้วสิได้บ่เสียเวลาไอ้โจก็จะเอากระเทียมรากผักชีที่โขลกไว้นะครับผมกับพริกโขลกแบบละเอียด เข้าไปเลย ก็จะทำการปรุงรสเนาะผงชูรสใส่ไปเลยตามความชอบ ซีอิ๊วขาวครับผมใส่เข้าไปเลย แล้วก็จะตามด้วยน้ำปลาผมตามความชอบคือกันเนาะ แล้วก็จะมีน้ำบักนาวครับผมน้ำบักนาว บีบเข้าไปครับ โอเคใส่ครบแล้ว แค่น้ำตาลกับผงชูรสละลายเข้ากันก่อนครับ คนเลย สีของน้ำยำได้การอยู่ครับผมเพราะเขาใส่น้ำตาลปี๊บเนาะครับเป็นการละลายเข้ากันมันจะออกแบบเหลืองๆแดงๆจังหน่อยเมื่อคนละลายเข้ากันแล้วครับผมโจจะทำการซิมรสเลย ว้าวอร่อยอร่อยแซ่บๆนัวกำลังดีทีนี้เราก็จะใส่นี่ครับ มะเขือ แล้วก็มะระ ต้นหอมผักชีใส่เข้าไปหมดเลย นี่ตามด้วยหอยนางรมเทเข้าไปเลย หอยนางรมบอกลาย ไปคลุกเคล้าครับผมแบบเบาๆครับผม ว่ามันจะเฮ็ดให้หอยเฮาแบบฉ่ำเกินไปครับ คลุกเคล้าแค่พอเข้ากันก็พอแล้ว น้ำยำของเราได้รสชาติที่ดีแล้วครับ โอเคเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยจัดใส่ถาดทีนี้เทใส่ถาดเลยครับ โอ้สุดยอด นี่ก็จะเป็นเมนูยำหอยนางรมใส่มะระขมๆแซ่บๆกับไป joe channel เลยครับผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมแซ่บๆหากับของปลามาครับเสิร์ฟขึ้นโต๊ะ ยำหอยนางรมมะระก็ได้เสิร์ฟขึ้นโต๊ะแล้วครับเพื่อมีกับของปลาก็หามาเสิร์ฟมาแซ่บกับไปโจเด้อมานั่งมึงจะซื้อเหมือนเช่นเคยก็หิวซื่อๆเด้อครับ <laughs> แต่ผู้ชมตอนอะไรที่มีกับของปลากระเทียมมาเสิร์ฟมาแซ่บเหมือนกันครับ ไปโจสินั่งรอเลย นั่งถ่ายจะเข้า มานี่ มะระกรอบๆเลย กินคลิปก้อนนั่นติดใจเพราะว่า ตำมะระ ใส่หอยแครงแซ่บอีหลีก็เลยพาทุกคนมาจัด กับเมนูนี้ครับผมยำ หอยนางรมเนาะ น้ำเยิ้มๆกินกับมะระกรอบๆพร้อมทีนี้มาลองลุยกันเบิ่ง ได้การสุดๆ แต่ว่าอยากแนะนำอย่างหนึ่งถ้าผู้ใดที่อยากไปเฮ็ดกินตามเนี่ยคือเขาจะเน้นแบบความเข้มข้นจักหน่อยครับ ความว่าเวลาเขาเท หอยนางรมลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำตามไปนำ เห็นบ่น้ำยำหอยโจมันสิแบบ สีค่อนข้างจืดลงมาหน่อยนึง รสชาติก็สิดรอปลงมาหน่อยนึงคือกัน แต่ว่ารวมๆมันก็โอเคอยู่ ถือว่ายังเด็ดอยู่ รสชาติ ไก่ แตกปอๆในปากเลย โอ้โห แซ่บๆ ขอทางตรงเลย ช้อนบ่ว่างแล้ว หอยนางรมมีประโยชน์ <coughs> ประโยชน์ด้านใดบุ <laughs> ผู้ชายกับผู้หญิงเท่านั้นที่รู้ <laughs> เอา ผู้ชายกับผู้หญิงเท่านั้นที่รู้ เขาว่ากินหลายๆมันสิกระปรี้กระเปร่าอะ สำหรับผู้ชายเด้อ จัดไป สลัดเข้ากันได้ เหมือนพริกหยวกเขาสีเหลือง ไม่จามสีเขียวพร้อมน้อยๆ มะระบ่ขมนะบอกเลยครับแบบนี้ ชัดเลยแล้วมะระ เด่นครับ ตอกยำมะระเข้าไป กัดแบบนี้มันขมอยู่เลย ฉันใส่ยำเห็นว่าขม หอยนางรมหมากหลาย ฟาดเครื่องมือละ กลับไปครับ มากินน้ำกันเด้อ แต่ก็ตอนมาละน้ำมันเนาะ แกมผักมันสุดยอดเลย ขออนุญาตใส่มือ จุ๊บ ลุย สุดยอดมากมาย เก็บตกผักสลัด รับเป็นหน้ากอง ไป ขออนุญาตเครื่องของมันก่อน แซ่บๆกันไปกับอ้าย joe channel ครับผม ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตฝากไว้ประมาณนี้ครับ เข้ามาแซ่บมาม่วนกันจนจบคลิปก็ขอบคุณมากมายครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม คอมเมนต์ใต้คลิปบอกแนะนำเมนูให้แหน่เด้อ ถ้าผู้ใดนึกออกเมนูแซ่บๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม พบกับโจอีกเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไว้ ลูกน้อง